สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ วันนี้ พักผ่อน <laughs> หลังจากที่เอากาแฟไปส่งในตลาดปากน้ำแล้วครับ ก็วันนี้มาเดิน ร้านต้นไม้สวยๆนะครับ แล้วก็มาซื้อดินนะฮะ และมีต้นไม้หลากหลายนะครับ พิกัดก็อยู่ที่ ถนนท้ายบ้านนะครับ สมุทรปราการครับ ปากน้ำ ข้างโรงเรียนหาดอมรานะครับ นี่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันอาทิตย์วันหยุดนะครับ เดินมา ได้อากาศดีๆนะฮะ มีพันไม้หลายหลากพันเลยนะครับ วันนี้ผมได้ปุ๋ยเนี่ยผมไปซื้อปุ๋ยนี่มา จากที่ไอ้ watercress ผมนะครับ ใบเล็กๆ เหลือเท่านิ้วก้อย ผมซื้อปุ๋ยนี้มาใส่ โอ้โห ตอนนี้ใบสวยเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนก็เชิญวันอาทิตย์นะครับ ไม่มีอะไรทำก็ หาต้นไม้ ไปปลูกนะครับ มีความสุขนะครับ ต้นไม้เขาเหมือนมีชีวิตนะครับ เวลาวันไหนที่ที่เราไม่ได้รดน้ำเขานะ เขาดูจะหงอยเหงา วันไหนที่เราไปรดน้ำเขาเมื่อไหร่นะ โอ้โห ดูเขาสดชื่นนะครับ ดูนะฮะ อันนี้ต้นมะกรูดนะต้นมะกรูด นะพี่ๆเพื่อนนะครับ เชิญนะครับ สวน ทิวไม้งามนะครับ ถนนท้ายบ้านนะครับ ถนนท้ายบ้านนะฮะ ติดกับโรงเรียนหาดอมรานะครับ พี่ๆเพื่อนๆเชิญนะครับนี่ฮะมีกระถางนะ มีกระถางมากมายเลยนะฮะ มีถาม เยอะแยะเลยนะครับ ถ้าวันธรรมดาก็จะมีอาหารให้ทานด้วยนี่คุณพี่รูปหล่อใจดีนะครับ เชิญนะครับ อ่า เรียกลูกค้าหน่อยเรียกลูกค้าหน่อย
เยี่ยมมาก เอาเรียนเชิญนะครับ มี ไม้ดอกไม้ประดับมีกระถางมีปุ๋ยมีดิน มีครบในที่เดียวกันนะครับ
อ่านี่ครับ
แต่วันนี้ร้านอาหารปิด
พบกับ อ่าแม่
ขออภัย
พบกับพ่อค้าใจดีนะครับ อ่า แล้วก็
พรุ่งนี้เจอกัน
ครับ แล้วก็เจ๊สองคนนะฮะ สวนไม้งามนะฮะติดกับโรงเรียนหาดอมรานะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมานะครับ มาดูต้นไม้สวยๆนะครับ
ทิวไม้งามสวนทิวไม้งาม
อ่าทิวไม้งามนะครับสำหรับ อาทิตย์นี้ ก็ขอให้พี่มีความสุขกันมากๆเลยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย